นี่ว่าอีกทีหนึ่งนะครับโอ้โหยินดีกับ บี อี นะครับคุณภาพ
Simply because we are the champion ได้แชมป์ในทัวร์นาเมนต์ทางด้าน
นี่
มินิคัพครับ
เออเยี่ยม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 
ได้ไปในวันนี้ครับ final match มินิคัพครับ
โอ้ ยคนนี้ตัวแสบเลย
รับเหรียญกันก่อนครับจับไม้จับมือครับ
เยี่ยมตั้งเยี่ยม เยี่ยมมากเยี่ยมมาก เยี่ยมมากเยี่ยมมาก แล้วรอเลยน้องรอเลยรอเลย เยี่ยมครับเยี่ยมครับ เอ้ยนี่มันเซฟมันไอ เอ็ม วี พี ได้ไงวะขอบคุณครับ
<laughs> เออ นัดยังงงอ่ะ
ขอบคุณครับ
แล้วก็จะดูสีหน้าของต้าครับ แชมป์ครับ
ยินดีด้วยฮะ ยินดีกับ บี อี ด้วย เป็นกำลังใจให้กับผู้แพ้เด้อ
สุดมันเลยทีเดียวครับผู้ชมผู้เชียร์ทุกท่านครับทางด้านไลฟ์สดครับ
อีกทีที่ขออีกที ขออีกที
ไม่มีถ้วยไม่เป็นไรเดี๋ยวฤดูกาลที่จะถึงนี่ว่าอีกทีหนึ่งนะครับโอ้โหยินดีกับ บี อี นะครับคุณภาพนะแล้วไปดูนะครับความยอดเยี่ยมในถ้วยแรกที่การันตีไว้แล้วนะครับจะพาผู้เล่นพาทีม คว้า Best of the Year หรือว่าเรือใบทรงพลังได้กี่ถ้วยนะครับนะยังมีให้ลุ้นอีกนะครับนะ